มาแล้ว มาแล้ว มากันแล้วพี่น้องเออ เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาที่จะถึงนี้พี่น้องเออ ก็เมื่องวดวันที่ 16 มิถุนาที่ผ่านมา ก็มีหลายคนได้โชคได้ลาภเลขท้ายสองตัวจากอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณร ก็เลยนำเครื่องเซ่นไหว้ อาทิเช่น น้ำแดง ประทัด ปลาตะเพียน ฟักทอง ดอกไม้ธูปเทียน มาแก้บนปู่ฤาษีพรหมเมธ กุมารเจ้าสัวเฮง เทพทันใจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในอาศรมฤาษีเณรพี่น้องเออ ก็เลขอ่างน้ำมนต์ของงวดวันที่ 1 กรกฎานี้ก็มากันแล้วพี่น้องเออ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปส่องดูกันว่ามีเลขอะไรบ้างพี่น้องเออ ไปกับผม เดินทางไปด้วยกัน ก็เลขในอ่างน้ำมนต์ของงวดวันที่ 1 กรกฎานี้พี่น้องเออ ก็มีตัวเลขอยู่สองชุดเป็นเลขสามตัว ก็มีเลข 047 แล้วก็ 329 พี่น้องเออ แล้วก็เลขสองตัวที่น่าจะมาพี่น้องเออ เพราะมันเป็นคู่กันอยู่ ก็คือ 29 พี่น้อง ก็สรุปตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ที่มีทั้งหมดเลยพี่น้องเออ ก็มีตัวเลข 0 2 3 4 7 แล้วก็ 9 พี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ รับโชครับลาภจากเลขอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ขอให้กุมารเจ้าสัวเฮง ปู่ฤาษีพรหมเมธ นำโชคนำลาภ เปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้พี่น้องเออ รับโชครับลาภกันทุกคนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ